สวัสดีค่ะพี่น้อง ช่องเจ๊เดือนแยกข้าวหลาม Official ค่ะ พาเลาะเบิงบรรยากาศในงานจ้ะพี่น้อง เลาะชมบรรยากาศในงานค่ะ นี่จ้ะพี่น้อง นี้ อันนี้ผัดหมี่ ผัดหมี่ฝรั่ง ฝรั่ง นี่เป็นกับข้าวจ้ะพี่น้อง
บ่มีป้ายดอกค่ะเพิ่นบ่ได้เฮ็ดป้ายไว้
ราดหมดแล้วจ้ะ
เอาพี่แดงได้เขาคั่วน้ำเพิ่นก่อน
อันนี้ราดเบิดไปนี่
บ่ค่ะ
อันนี้ข้าวเปล่า
ไม่ลาดเด้อเอามาพี่เด้อ
อันนี้ราดแล้วอันบ่จ้ะ
จ้ะ
ข้าวกล่อง
ตอนนี้เราเด้อค่ะ
เอาวางลงนี่แม่วางลง
ปลาตำส้ม
ตำส้มก็ได้ วางลงเลย
เบิ่งตำส้มเลยจ้ะพี่น้อง
มันจะแจกคือกัน หมกซุปหน่อไม้มื้อนี้
ส้มตำ
มีแต่แนวแซ่บๆผู้ใดอยากบอก
เบิ่งมาตักซอยเพิ่น
จัดให้เด้อ
จะตักซอย
ยายยายสี
จะตักช่วย ตักซอยเพิ่นจ้ะพี่น้อง
เอาไม่แน่ใจเนาะตำพุงเนาะ เอาปลาใส่นี่ครับอันนี้ย่างละอันนะใส่คนละปัง ก็ต้องเอาหลายดอกแค่สวย
แดงเจ้าผู้หญิงที่เป็นบ่
อันนี้บัดนี้
เจ้ารักษาถาด
กับเขา
ถาดกับอันนั้น
แล้วผักความ พ่อ ว่าเรากินว่าเปลี่ยนหรอกมันเสียแห้ง กินกับเขานะ ครับ เอาอันนี้มีอย่างไว้นี่
เขาเป่า
เนี่ย
เบิ่งทางเพิ่นจ้ะพี่น้อง
ย่ามันเสียเรากินไว้หรอก
มีส้มตำ
ได้อยู่ในหันละ จบจ้ะ
ตำบักหุ่งไหมจ้า
ไม่ก็แซ่บเอาไปเพิ่นนี่นี่ ยายตักข้าวอีก
ยังไม่ทันได้ตักข้าว
ตักข้าวใส่กล่องอีกเลยยาย
ตักทั้งใดจะเข้าอยู่ทั้งใด
ใจเย็นๆใจร่มๆนะโยมได้เมียเด้อ
จ้าบ่ทันได้นั่นยายบ่ทันได้ใส่กลับเอาไปใส่กลับพุ่นจ้ะพ่อ
ขอส่วนด้วยจ้า
ผัดบ่เผ็ดข้างหน้าจ้านั่นล่ะผัดบ่เผ็ด
เอาข้าวส่วนใส่ก็มีนะ
เอาด้านนี้ก็ได้
ข้าวเพิ่นหมดไปเนี่ยพูดเลย อันนี้ เดี๋ยว
ผัดหมี่ ก๋วยจั๊บ
อันนี้เป็นวุ้นเส้น
เป็นโรงทาน ขายดีเลยจ้ะพี่น้อง ขายดี ขายดีมากเลย ทางนี้คืออะไร
ทุกบ้าน มากินน้ำกันเร็ว ข้างนอกมีอย่างกินเนาะ
อันนี้อีหยัง อันนี้อีหยังจ้ะ
สปาเกตตี้จ้า
สปาเกตตี้ ขนมหวาน เอาได้ละ ขอบคุณ อันนี้อีหยังจ้ะพี่น้อง ผิวผ่อง อันนี้คืออะไร ส้มตำ
มาเด้อมาเด้อ
เอาบัวบัว
มาแล้วนะคะ
เดี๋ยวอยู่เดี๋ยวเดี๋ยวเอาไว้ให้หมอปลา
อันนั้นเย็นไม่กิน
เบิ่งตำส้มจ้ะพี่น้อง ส้มตำเผ็ดเผ็ด งานศิลป์อุโบสถ บ้านหนองแต้
มาค่ะ
คลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้แหละจ้ะพี่น้อง ฝากช่องเจ๊เดือน ช่องเจ๊เดือนแยกข้าวหลาม Official ด้วยค่ะ ส้มตำ
แม่คอยภูมิใจนำแนวใส่นี่ล่ะ
ส้มตำแซ่บแซ่บ
เดี๋ยวแนวใส่มาแน่กอก ลวกผักเนี่ย
ลวกผัก
ผักแม่ อดซ้อนให้เขา
ซุปหน่อไม้
เอาจานมา
อันนี้ผัด
เอาข้าวราดแกงบ่ค่ะคุณพ่อ